ดูนะครับดูนะครับ ไอ้สวยเลยครับ วัดหลุดนะครับ ช่อนป๊อกครับ สองแต้มแล้วครับ ดูแล้วครับ ดูแล้วครับ ตรงนี้ใช้สวยเลยครับ ใช้ดีมากครับ ดูว่าเห็นช็อตกันหรือเปล่าครับ ระยะไกลกว่า แล้วครับ กัดไม่โดนนะครับ รู้ว่าเห็นหรือเปล่า สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เพื่อนๆนักตกปลานะครับสวัสดีตอนเช้าครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับ แม็กไทยแลนด์ฟิชชิ่งออนทัวร์นะครับ วันนี้จะพามาตีปลาช่อนข้างทางนะครับ นี้ก็อากาศเย็นๆหนาวๆนะครับ ก็เข้าสู่ฤดูกาลตกปลาช่อนเต็มตัวแล้วนะครับ ก็ หมายก็จะเป็นข้างทางนะครับแล้วก็คลองธรรมชาติครับ ก็จะเป็นท้องร่องที่เขา ที่เขาเอาไว้ส่งน้ำเข้าบ่อปลาหรือว่า นาอะไรประมาณนี้ครับ ก็เพื่อไม่มีการเสียเวลาก็ไปติดตามกันนะครับ รอกที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น นี่ครับเจ้า คูราโด้ DC นะครับ ประกอบกับคันblack devil นะครับคู่ใจตัวนี้ เบ็ด สองยี่ห้างานชะโดครับแข็งแล้วก็มาตีปลาช่อนก็ พอใช้ได้นะครับ มีเจอหมายชะโดก็ จะได้ใช้งานได้ โอเคครับ ไปลุยกันเลยครับ ครับเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นกบยางนะครับตัวนี้ของผมเองครับ เป็นไอ้เข้นะครับ รุ่นไอ้เข้ สีเขียวครับ มาดูกันครับ ถ้าเป็นคลองนี้ ถ้าตีขึ้นฝั่งได้พยายามตีขึ้นฝั่งเลยครับ แล้วค่อยๆลากลงมานะครับ ถ้ามีตัว ลงมาเนี่ยเขากัดเลยครับ ตีขึ้นฝั่งได้ยิ่งดีครับ หมายเป็นท้องร่องนะครับ ส่งน้ำเข้าบ่อปลา ตีย้ำๆหน่อยนะครับ พอเพื่อนๆนักตกปลาก็ มาตีบ่อยครับ เป็นไม้ ไม้ข้างทางเนาะ ต้องย้ำๆกันหน่อยครับ อันนี้เป็นน้องคลองหนองงูเห่านะครับ อันนี้เพื่อนๆชอบมาตีหน้าดินกันนะครับ เดี๋ยวว่างๆวันไหนว่างเดี๋ยวจะมาตก ดูครับ สนามบินนะครับ สุวรรณภูมิ บรรยากาศยามเช้าครับ กัดอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ ไอ้สวยเลยครับ โอ้ ใช้สวยมากเลยครับตัวนี้ กัดตัวนี้เป็น ไอ้เข้ สีเขียวนะครับ ไทยดีเลยครับ เป็นคลองต่อมาจากคลองธรรมชาตินะครับ กัดแน่นๆเลยครับ คลองธรรมชาตินะครับ สุดยอดครับกบยางแม็กสีเขียวนะครับ เดี๋ยวไปชมตัวตัวต่อไปต่อนะครับ หายก็จะเป็นหลอดท้องร่องอย่างนี้นะครับ ข้างทางนะครับ โอเคครับ สุดยอดครับ ชมตัวต่อไปครับ ดูครับไซส์ปลา เดินด้วยนี่นะครับ shimano คูราโด้ DC นะครับ สวยงามครับ ดูแล้วครับ เสียดายมากครับหลุดครับแต้มนี้ เดินมาแล้วครับ ตรงนี้เป็นป่าแหนครับ ครับ อยู่ไปเรื่อยๆครับ หลุดครับ วัดหลุดนะครับ ช่อนป๊อกครับ สองแต้มแล้วครับ นี่เลยครับ จัดด้วย กบยางแม็กสีเขียวนะครับ ครับใส่ปลา สองแต้มแล้วครับพอได้กับข้าวแล้วครับวันนี้ โอเคครับติดตามชมต่อไปครับ สุดยอดครับ ไปลุ้นกันต่อครับ นี้ได้มาแต้มหนึ่งแล้วครับตรงนี้ แต้มที่สองต่อว่าจะมีตัวกันหรือไม่ครับ เคาะช้าๆนะครับปลาเนี้ย พอช้าๆเคาะมาเรื่อยๆให้เหยื่อมันเกิด action นะครับ แล้วครับ ตัดดูแล้วครับ ตัวนี้ไซส์สวยเลยครับ นี่ไซส์ดีมากครับ ดูว่าเห็นช็อตกันหรือเปล่าครับ นี่ครับไซส์ปลา ไซส์สวยมากครับ เต็มคำเลยครับ ไม้ข้าง เป็นข้างทางนะครับจัดด้วยนี่เลยครับ เจ้า shimano DC กับคัน black devil นะครับ เต็มคำเลยครับ สุดยอดครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ กบยางแม็กนะครับสีเขียวเต็มคำเลยครับ ชมตัวต่อไปครับ สุดยอดครับ ครับวันนี้ก็จบทริปไปแล้วครับใช้เวลาสองชั่วโมงสามชั่วโมงครับช่วงเช้า ก็ได้มา สามแต้มนะครับ ได้สวยอยู่สองแต้มแต้มเล็กแต้มหนึ่ง หลุดไปหนึ่งแต้มนะครับ ก็เป็น ปลาช่อนคลองนะครับหรือว่าข้างทางนะครับแล้วก็ลองดูครับ เริ่มหนาวเริ่มอากาศดีแล้วครับนะนะ ก็ยังไงก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ ล่ำลากันไปนะครับ ฝากผลงานด้วยครับ สวัสดีครับ